ทำไมแมลงวันถึงบินรอบหัวเรา คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมแมลงวันถึงชอบบินรอบหัวเราอยู่ตลอด บางทีนั่งอยู่เฉยๆ ก็บินมาใกล้หู มาเกาะหน้า หรือวนอยู่รอบศีรษะไม่ยอมห่าง ทั้งที่ทั้งห้องก็ว่างเปล่า มันเป็นเพราะโชคร้ายเฉพาะจุด หรือมีเหตุผลอะไรที่ลึกกว่านั้น ความจริงคือ การที่แมลงวันบินรอบหัวของเรานั้น มีคำอธิบายทางชีววิทยา และพฤติกรรมสัตว์ที่ชัดเจน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และมันก็ไม่ได้ตั้งใจแกล้งเราอย่างที่หลายคนคิด ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า แมลงวันเป็นสัตว์ที่มีระบบรับกลิ่นไวมาก โดยเฉพาะกลิ่นของคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 ซึ่งเป็นก๊าซที่เราหายใจออก และบริเวณหัวของเรารวมถึงจมูกและปากคือแหล่งปล่อยก๊าซนี้ออกมาอย่างต่อเนื่อง แมลงวันจึงมองว่าแหล่งกลิ่นนั้นอยู่ที่บริเวณหัวของเรา และด้วยสัญชาตญาณของมันที่ต้องหาอาหารอย่างรวดเร็ว มันจึงพุ่งเข้าใกล้แหล่งที่มีโอกาสเจอเศษอาหาร เหงื่อ น้ำลาย หรือกลิ่นจากผิวหนังมากที่สุด ไม่ใช่แค่กลิ่นจากลมหายใจเท่านั้น บริเวณใบหน้า หน้าผาก และหนังศีรษะยังมีต่อมไขมันจำนวนมาก ซึ่งผลิตน้ำมันธรรมชาติออกมาเรื่อยๆ และแมลงวันสามารถตรวจจับโมเลกุลเหล่านี้ในอากาศได้ บางครั้งแมลงวันยังสามารถลิ้มรสได้ด้วยเท้าของมันอีกต่างหาก เพราะอวัยวะรับรสของแมลงวันอยู่ที่ปลายขา เมื่อมันมาเกาะที่หน้าผากหรือจมูก มันอาจกำลังชิมเหงื่อของเราอยู่ก็เป็นได้ อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้แมลงวันชอบบริเวณหัวของเราก็คืออุณหภูมิ ศีรษะของมนุษย์ปล่อยความร้อนออกมาตลอดเวลา แมลงวันเป็นสัตว์เลือดเย็น จึงชอบพื้นที่ที่อบอุ่น เพราะช่วยให้ระบบเผาผลาญของมันทำงานได้ดี ศีรษะของเราจึงกลายเป็นฮีเตอร์เคลื่อนที่ในสายตาของแมลงวัน แมลงวันยังชอบแสงสว่าง และบริเวณหน้าของเราก็มักได้รับแสงตรง ถ้าเรานั่งใต้หลอดไฟหรืออยู่กลางแจ้ง ใบหน้าเราจะกลายเป็นจุดดึงดูดทั้งแสง ความร้อนและกลิ่น เป็นเหมือนป้ายไฟโฆษณาขนาดใหญ่ที่บอกว่า ที่นี่มีอาหาร ที่นี่อบอุ่น มาที่นี่สิ บางคนอาจสังเกตว่าแมลงวันไม่บินมาเกาะแขนหรือขาเท่าไหร่ เหตุผลก็เพราะบริเวณนั้นอาจไม่ปล่อยกลิ่นแรงเท่า และอยู่ห่างจากจุดหายใจออก รวมถึงมีการขยับมากกว่าศีรษะ ในแง่พฤติกรรม แมลงวันชอบบินเป็นวง นั่นเพราะมันมีระบบการมองเห็นแบบ Compound Eye หรือตารวม ทำให้มันมองเห็นภาพรอบทิศทางแบบเบลอๆได้ แต่ไม่สามารถโฟกัสภาพนิ่ง ๆ ได้ดีนัก การบินเป็นวงรอบเป้าหมาย จึงช่วยให้มันประเมินตำแหน่งสิ่งต่างๆ ได้แม่นยำขึ้น และเมื่อมันมองเห็นอะไรที่น่าสนใจ เช่น เงา การเคลื่อนไหว หรือกลิ่น มันจะวนซ้ำๆ เพื่อรอจังหวะลงจอด แมลงวันมีระบบรับกลิ่นที่ไวมากถึงระดับโมเลกุล มันสามารถจับกลิ่นของกรดไขมันและไนโตรเจนที่เกิดจากการสลายของเหงื่อหรือเศษอาหาร แม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถดึงดูดมันได้ และเมื่อมันรู้สึกว่าเคยได้รางวัลจากบริเวณนี้ มันจะวนกลับมาบ่อยขึ้น บางคนอาจเคยสังเกตว่าแมลงวันชอบมาวนที่หัวเราบ่อยกว่าเพื่อนข้างๆ สาเหตุอาจเป็นเพราะพันธุกรรม ร่างกาย หรืออาหารที่คุณกิน อาหารกลิ่นแรง เช่น เครื่องเทศ กระเทียม ของหมักดอง หรือแม้แต่นม ล้วนมีผลต่อกลิ่นตัวและเหงื่อ ทำให้แมลงวันเลือกคุณโดยไม่ตั้งใจ แมลงวันยังมีความสามารถในการหลบหลีกที่แม่นยำมาก ตาของมันสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวได้เร็วกว่ามนุษย์ การตอบสนองของมันเร็วกว่าการตอบสนองของมือเรา จึงไม่แปลกที่เราตบแมลงวันไม่ค่อยโดน บางช่วงของปี เช่น ฤดูฝน หรือฤดูร้อน เรามักพบแมลงวันมากขึ้น เพราะเป็นฤดูขยายพันธุ์ของมัน แมลงวันหนึ่งตัวสามารถวางไข่ได้หลายร้อยฟอง และเติบโตเป็นตัวเต็มวัยในเวลาไม่กี่วัน หากบ้านคุณมีอาหาร กลิ่น หรือความชื้นที่เหมาะสม จำนวนแมลงวันอาจเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดยไม่รู้ตัว แมลงวันยังเป็นพาหะของเชื้อโรค เช่น อีโคไล ซาลโมเนลลา และพยาธิ การที่มันบินจากถังขยะหรือของเน่าเสีย แล้วมาเกาะอาหารหรือผิวหนัง จึงมีความเสี่ยงต่อสุขภาพมากกว่าที่คิด แมลงวันยังตอบสนองต่อความเคลื่อนไหวต่ำ ศีรษะของเรามักอยู่นิ่งในขณะนั่งหรือยืน จึงกลายเป็นจุดที่มันกล้าเข้าใกล้ที่สุด ต่างจากแขนหรือขาที่มักขยับหรือปัดได้ง่ายกว่า คำแนะนำเพื่อไล่แมลงวันอย่างปลอดภัยได้แก่ 1. ล้างหน้าและเช็ดเหงื่อเป็นประจำ 2. ใช้พัดลมหรือพัดลมไอเย็นเพื่อไล่แมลง 3. เปิดน้ำมันหอมระเหยกลิ่นตะไคร้หอม ใบมะกรูด หรือสะระแหน่ 4. ใช้แสงไฟที่ไม่ดึงดูดแมลง เช่น แสง warm white 5. อย่าเก็บอาหารหรือเครื่องดื่มไว้ในที่เปิด 6. ใช้กับดักแมลงหรือเครื่องปล่อยคลื่นความถี่ต่ำ แมลงวันไม่ได้ตั้งใจรบกวนเรา แต่มันเพียงทำตามกลไกทางชีววิทยาที่ถูกตั้งโปรแกรมมาให้มองหาแหล่งอาหาร และในหลายครั้ง ร่างกายของมนุษย์ โดยเฉพาะบริเวณศีรษะ คือแหล่งสัญญาณที่ดีสำหรับมัน เราอาจไม่สามารถควบคุมแมลงวันได้ทั้งหมด แต่เราสามารถควบคุมสิ่งที่เราปล่อยออกไป ไม่ว่าจะกลิ่น อุณหภูมิ หรือความสะอาดรอบตัว สุดท้าย หากวันหนึ่งคุณเจอแมลงวันบินรอบหัว อย่าเพิ่งโกรธมัน เพราะในมุมของธรรมชาติ คุณคือสัญญาณแห่งชีวิตที่มันกำลังตามหา และถ้าคุณรู้วิธีปรับพฤติกรรมเล็กน้อย คุณก็อาจหายจากแมลงวันรบกวน โดยไม่ต้องไล่มันเลยแม้แต่นิดเดียว เคยสังเกตไหมว่าแมลงวันมักจะรบกวนแค่บางคนในห้อง ลองแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ความรู้เล็กๆ จากธรรมชาติ อาจทำให้วันธรรมดาของคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล